เที่ยวเมืองระยอง ต้องกินทุเรียน รสชาติไม่มีผิดเพี้ยน ทุเรียนระยองอร่อย
กฤษนะทัวร์ยกล้อจัดกิจกรรมทัวร์อารยสถาปัตย์และทัวร์ทุเรียนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวช่วงฤดูกาลผลไม้ในภาคตะวันออกที่จังหวัดระยอง โดยเชิญชวนนักท่องเที่ยวกลุ่มวัยเก๋าและมนุษย์ล้อหรือคนใช้เก้าอี้รถเข็นออกเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปเที่ยวชมเมืองผลไม้และชายทะเลที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งของเมืองไทยในจังหวัดระยองฮิ
พายุรักโหมกระหน่ำกระแทกซ้ำดวงฤทัย แม้จะอยู่สุดลาฟ้าไกล ก็ไม่วายคิดถึงเธอ
ก็เป็นสีสันบรรยากาศที่สนุกสนานครื้นเครงในกิจกรรมทัวร์อารยสถาปัตย์ภายใต้แนวคิดเที่ยวบำบัดขจัดความเครียดจากภารกิจการงานและเป็นการฟื้นฟูสุขภาพร่างกายให้สดชื่นแข็งแรงกระปรี้กระเป๋าและมีความสุขไปกับการเดินทางท่องเที่ยวกันครับ คณะเราก็ไปทัวร์อารยสถาปัตย์กันที่จังหวัดระยองนะครับวันนี้เราก็มีท่านประธานกรุ๊ปทัวร์อะไรนี่ท่านพ่อใหญ่เสริมแล้วนะครับแล้วก็นี่ครับก็มีคุณปุ๋มทิตาลีอยู่วิทยานี่ครับแล้วก็ดร.สกลอยู่วิทยานะครับ
เมืองไทยเป็นเมืองที่มีเสน่ห์นะคะ ผลไม้ก็เยอะ แล้วก็เรื่องของการดูแลสุขภาพก็ทำได้ดี มันสามารถทำร่วมกันได้ วันนี้เราคงจะมีความสุขมากกับการได้ทานทุเรียนนะคะ
พี่เสริมนี่ชอบทานทุเรียนไหมส่วนตัวแล้วไงครับทานบ่อยไหม
ชอบอยู่ครับชอบอยู่ครับ
อ๋อต้อง <laughs> แต่วันนี้ต้องมีคนมาคอยกำหนด <laughs> ควบคุมปริมาณเนี่ยนะ มาเที่ยวระยองในช่วงนี้ก็ต้องห้ามพลาดกับรสชาติที่อร่อยหอมหวานของผลไม้ต่างๆโดยเฉพาะทุเรียนที่คณะทัวร์ของเราบุกเข้าไปถึงในสวนทุเรียนกันละครับ อันนี้พันธุ์อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นพันธุ์หมอนทองครับ ลักษณะรูปทรงเขาจะออกเรียวนะฮะหนามจะละเอียด ลูกจะออกเทาเขียวอมเหลืองเล็กน้อย ทุเรียนเนี่ยเขาจะออกดอกเนี่ยช่วงหน้าแล้ง พอฝนหมดปุ๊บเนี่ยเข้าแล้ง ทุเรียนระยองเนี่ยจะเริ่มออกดอกช่วงพฤศจิกายนเขาจะตัดที่ 120-130 วัน มันจะแก่พอดีแล้วมันจะไม่เกิดไตขมหรือแห้งห้าว นี่เป็นทุเรียนสุกหล่นใหม่ๆนะครับ เราก็นำมาแปรรูปเป็นขนมพื้นบ้านใช้เนื้อทุเรียนหมอนทองสุกหล่นใหม่นะฮะผสมกับหัวกะทิแต่งรสด้วยเกลือเล็กน้อยนะฮะอันนี้จะได้ทั้งไขมันนะฮะเบาหวานและความดัน
เดี๋ยวพี่จะพูดให้ฟังอร่อยมาก
นี่มีอย่างไหนไม่อร่อยบ้างเนี่ยเห็นอร่อยตลอดเลยเนี่ย ชมสวนทุเรียนกันแล้ว ก็ได้เวลาอร่อยเหาะกับรสชาติของทุเรียนเมืองระยอง ในแบบซื้อชั่งนั่งทานกันอย่างจุใจแหละครับ อันนี้หมอนทองนี่ก้านยาวพวงมณี
อันนี้พวงมณี
โอ้นี่พวงมณีเหลือง
อันนี้ก้านยาวอันนี้ก้านยาว
นี่หลงพี่หลง
อันนี้หลงลับแล
เฮ้ยเราเอาหลงเราเอาหลง
อาหลงอันนี้อะไรเนี่ยพวงมณีนี่พวงมณี
พวงมณีอร่อย
นี่ก็สวยมาก
ก็รู้สึกประทับใจนะ สนุกสนานจัดได้ดี เอาวีลแชร์สะดวกเลยนะครับวีลแชร์สะดวก ก็ประทับใจอย่างชวนคุณภรรยามาด้วยเนี่ยปกติเขาไม่เคยมาหรอกฮะทริปนี้ก็ทำไมก็งงเหมือนกันเขาไม่ปฏิเสธ ก็รู้สึกเขาสนุกสนานแล้วก็ชมตลอดเวลา
รู้สึกประทับใจมากนะคะ ในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นแล้วก็เห็นนะคะ โดยเฉพาะดร.ปวลิตไม่เคยเห็นต้นทุเรียนนะคะ ก็ถือว่ามาครั้งแรกแล้วก็ตื่นเต้นและดีใจ แล้วก็อิ่มกันทั่วหล้านะคะ โดยเฉพาะผู้สูงวัยเนาะได้รับบรรยากาศสัมผัสแบบธรรมชาติเราทำให้ผู้สูงวัยอารมณ์ดีนะคะ ที่สำคัญคือทำให้มีกำลังใจในการที่จะดำรงชีวิตอยู่อย่างไรให้มีความสุขค่ะ
เมืองไทยน่าเที่ยวค่ะ อันนี้สำคัญเลย แล้วก็นอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ผลไม้ก็อร่อย แล้วก็ผลไม้ตามฤดูกาลก็ราคาถูกมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับตัวเองเนี่ยมีความสุขมากสำหรับการเที่ยวครั้งนี้นะคะ แล้วก็อร่อยอิ่มท้องไปด้วย ที่สำคัญคืออยากจะเชิญชวนนะคะ ทุกคนให้มาเที่ยวเมืองไทย ทานผลไม้ไทย ตามเทศกาลต่างๆนะคะ รับรองได้ว่าทุกคนจะพบกับความสุขความสนุก แล้วก็ความอิ่มอร่อยค่ะ
จริงๆ จังหวัดระยองมีจุดเด่นมากมายนะครับ เสน่ห์เราคือมีความหลากหลายทางด้านการท่องเที่ยว โดยเฉพาะทะเลที่มีความยาวกว่า 105 กิโลเมตร ซึ่งชายหาดสวยๆนะครับ สวยงามแล้วก็รวมทั้งเกาะเสม็ดเกาะมันนอกมันในมันกลาง อันนี้เสน่ห์ของทะเลระยอง และโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับพลาดไม่ได้ก็คือเรื่องของผลไม้ อันนี้เราบอกว่าระยองเป็นสวรรค์แห่งผลไม้ โดยเฉพาะทุเรียนนะครับ มีความอร่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นหมอนทองชะนีก้านยาว นกกระจิบ นกหยิบ เขียวตำลึง อันนี้คือเสน่ห์คือความหลากหลายของสายพันธุ์ทุเรียนที่นักท่องเที่ยวมาสัมผัสได้มาทานได้ที่ระยอง อันนี้ต้องบอกว่ากินทุเรียนอร่อยก่อนใครไประยอง ต้องมาระยองแน่นอนนะครับ
เที่ยวเมืองระยอง ต้องกินทุเรียน รสชาติไม่มีผิดเพี้ยน ทุเรียนระยองอร่อย